วันนี้แกงส้มนะ เครื่องแกงส้ม แล้วก็ใช้มะขามเปียกเนาะ แล้วก็อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แตงโมไงครับ แตงโม เปลือกแตงโมที่เรารับประทานเนื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกันสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาดูกัน แกงส้มเอาละครับเอาละครับ แกงส้มกุ้งเพื่อนๆนะครับ เราก็อยากจะบอกว่า อืม อืมนี่คือ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แตงโม เปลือกแตงโม เปลือกแตงโมที่เรารับประทานเนื้อเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเราก็เอามาแกงส้มนะ อืมช่ำๆกรอบๆเรามาดูกัน <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำร้านอาหารเล็กๆ อ่า หรือกลางๆใหญ่ๆ คือไม่ใช่ว่า อ่า เรามีเพื่อน อ่า ทำอาหารได้ แล้วเราจะไปหุ้นกับเพื่อน แล้วก็ อ่ ทำอาหาร โอกาสที่ประสบความสำเร็จมันน้อยนิด ถามว่าทำไมปัจจัยตรงนี้ ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จฉันก็มีตังค์นี่นา อ่าเพื่อนฉันก็ดีกับฉันนี่นา ก็คือ เราเองเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานเรื่องอาหารเรื่องการบริหารอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แล้วจะทำให้ อ่า ร้านของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องการแยกแยะ เรื่องอ่าเวลาเอาเงินไปลงกับธุรกิจอาหารแล้วเนี่ยก็ต้องแบ่งเงินส่วนที่ ที่ไม่ใช่ทำธุรกิจเนี่ยมาใช้จ่าย ไม่ใช่เอามารวมกันแล้วก็ หยิบโน่นไปซื้อไอ้นี่หยิบนี่ไปซื้อไอ้นั่น นะบริหารกันอยู่ในครอบครัว มันก็จะ ไปไม่ได้ เพราะว่าอพอเห็นเงินมากขึ้นมาหน่อยก็อยากได้โน่นอยากได้นี่มากเกินไป นะไม่บริหารจัดการให้ร้านโตไปตามสเต็ปนะ แล้วก็ไม่บริหารเงินให้มากขึ้นคือเรื่องเงินเงินเก็บมันมีเงินออมเงิน หมุนเวียน เงิน อะไรอะที่ สำหรับโฆษณาเงินสำหรับหลายส่วนนะครับก็ หรือส่วนที่เป็นกำไรที่แยกขึ้นมาหลายส่วนต้องต้องมา ลงรายละเอียดนะให้ผมคุยคร่าวๆ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ได้ ฉกคิดแล้วก็หันไปมอง เรื่องการจัดการด้วย สำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะใครอยากเรียนก็ พิมพ์เข้ามาข้างล่างนี้ นะ ตรงที่คอมเมนต์นะครับ direct ถึงร้านอาหารยกนิ้วได้เลย นะครับอยากเรียนเรื่องอะไรนะเรื่อง บริหารร้านเหรอเรื่อง บริหารวัตถุดิบเหรอ เรื่องอะไรเรื่อง cooking คือปรุงอาหารก็เรียกทำอาหาร ก็ สามารถที่จะ direct ลงไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่นี่เนี่ยเราเป็นร้านอาหาร ข้างบนดูเพื่อนๆดูข้างบนผมให้ดูเงยหน้าขึ้นไปดูนิดนึง อ่าอันเนี้ยอาหารที่นี่ก็จะมี หลากหลายตั้งแต่ ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว นะยัน อ่าสเต็กสปาเกตตี้อาหารไทยนะ แล้วก็เราก็บริหารให้ร้านเนี่ย มีอาหารเหมือนแบรนด์ใหญ่ๆนะและไม่อายใคร นะแล้วเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะยินดีที่ที่จะแนะนำให้และปรึกษาหารือและสามารถสร้างร้าน ให้ประสบความสำเร็จนะอยู่ได้นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งแรกที่ที่จำเป็นมากๆก็คือเราก็ต้องมีความรู้เรื่องอาหารบ้าง นะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้มีความรู้เรื่องอาหาร ในอาหารนั้นๆไม่จำเป็นต้องทุกอย่าง อาหารที่เราขายเนี่ยเมนูไหนก็ตามที่ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยต้องให้ผ่านการชิมหรือผ่าน มาตรฐานจากเรา แล้วหลังจากนั้นเวลา กุ๊กคนไหนที่ออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่เราก็สามารถที่จะ บอกให้เขา create อาหารให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้เพื่อไม่ให้รสชาติอาหารที่ ทำไปเรื่อยๆแล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแล้วแต่บุญแต่กรรมไม่ได้นะฮะอันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆ เบาๆบางๆเล็กๆน้อยๆนะแต่ไม่ได้คุยในรายละเอียดลึกๆเป็นวิชาการเพราะว่าเดี๋ยวจะเบื่อนะฮะในส่วนของวิชาการก็คงมีส่วนที่วิชาการที่เขาสอนกันอยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่มาเล่าให้ฟัง ก็วันนี้ ทำแกงส้ม แตงโม กับกุ้งสดนะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงลองไปทำดูว่าอร่อยอร่อยแค่ไหน เรื่องความเผ็ด เค็มหวานมันอะไรทั้งหลายเนี่ยรสชาติก็ สามารถไปปรุงกันเองได้ว่าชอบระดับไหน ส่วนเครื่องแกงเนี่ยอันนี้มันเป็นแกงส้มใต้ เครื่องแกงก็ไปหาซื้อตามตลาดทั่วไปแต่ว่าเครื่องแกงแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันฉะนั้นเราก็ต้องเอามาปรุงใหม่นิดหน่อย นะ หรืออาจจะไม่ปรุงเลยแล้วเพื่อนเพื่อนพอใจกับร้านไหน ที่ทำเครื่องแกงก็ ไปหาซื้อมาได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่โพสต์หน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ ครับ สวัสดีครับ